สวัสดีครับ วันนี้พบผมเหมือนเดิมบูมบอยรถบ้าน แต่ว่าเปลี่ยนสถานที่นิดนึง เพราะว่าเดินเดินมาเห็นรถ limited อยู่คันหนึ่งอยากจะมารีวิวให้คุณลูกค้าทุกท่านได้ดูนะครับ เจ้าตัวนี้เลย HONDA JAZZ 1.5 RS ปี 2017 และผมจะบอกว่าเจ้าคันนี้พิเศษยังไงถึงผมได้นำมารีวิววันนี้ คันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเป็น HONDA Jazz เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะตัวท็อปสุดรุ่นมีอะไรบ้าง นี่เลย ไฟหน้า พร้อมไฟ Daytime Running Light กระจังหน้าดำตัดโครเมียม และนี่เลยนี่เลยครับสติกเกอร์ RS ตัวท็อปสุด จากศูนย์ Honda โดยตรง แล้วก็มีชุดแต่งด้านล่าง นี่มาให้เราครับ เพราะว่าเป็นตัว RS ท็อปสุด แล้วก็ไปดูด้านข้าง RS ดูยังไงว่าแท้หูกระจกจะเป็นสีดำนี่เลย จากเขาเลยหูกระจกสีดำล้อแม็กขอบ 16 เป็นล้อแม็กของรุ่นท็อปสุดเท่านั้นที่จะมี ไปดูด้านหลังกันต่อครับ ด้านหลังก็จะมีสปอยเลอร์หลังมาให้นี่เลย ชุดแต่งเขาเลยสปอยเลอร์หลังนี่สปอยเลอร์หลังสเกิร์ตข้างล่างครับ เซ็นเซอร์หลังอีก 2 จุดนี่เซ็นเซอร์หลังอีก 2 จุดนะครับไปต่อแล้วก็ไฟท้ายนี่เลยไฟท้ายครับโอ้โหสวยงาม และลูกค้าหลายท่านว่า เอ๊ะทำไมไม่ค่อยเห็นเลยสีนี้ สีส้มแบบนี้มันไม่เคยเห็นเลยในศูนย์ มันมีเฉพาะตัว RS ครับสีส้ม ตัวอื่นๆจะไม่มีสีนี้เด็ดขาดครับ เป็นเพราะเป็นตัว RS เลยเป็นสีส้ม ก็เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันต่อเลยครับ ดูภายใน แต่เบื้องต้นผมอยากแนะนำลูกค้าว่าซื้อรถแต่ละคันอยากจะให้ดูรอยอาร์คเม็ดอาร์คนิดหนึ่งดูครับ ว่าเม็ดอาร์คของร้านบอยรถบ้านนี่โอ้โหคมกริบลูดไปไม่มีบาดมือเลย ผมบอกเลย เม็ดอาร์คเดิมๆทั้งคันครับ ดูเลยว่าเป็นรถเดิมๆนี่เลยแล้วก็มาถึงด้านในนะครับนี่โอ้โหวิทยุชัดมาก ด้านในก็พวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction แบบเต็มระบบเลยนะครับ เครื่องเสียงนี่สามารถเราปรับ control ที่พวงมาลัยได้เลย และพิเศษตรงนี้เลยครับ พอ RS พอเป็นตัวท็อปขึ้นมาปุ๊บ ก็จะมี paddle shift ไว้เล่นเกียร์นี่เลย ถ้าเป็นตัวธรรมดาจะไม่ได้ paddle shift ตัวนี้ไปด้วย แล้วก็จะได้เบาะแบบสปอร์ต เบาะผ้าสีดำตัดด้ายสีส้มนะครับ นี่ เป็นเบาะผ้านะครับป้ายแดงเขาไม่ทำเบาะหนังรุ่นนี้ แล้วก็ดูที่บังแดดของคันนี้ดูครับ ยังไม่เคยแกะเลย ดู ยังไม่เคยแกะเลยสื่อให้ถึงว่าลูกค้าเก่าเนี่ย ดูแลมาดีระดับหนึ่งเลยคันนี้ เพราะว่าบุ๋มสังเกตเห็นว่าคันนี้ข้างในแบบ ดูสะอาดเลี่ยมเชี่ยมสบายตามาก นี่แล้วก็ไปต่อกับหน้าจอนะครับหน้าจอเป็นระบบมีหมดเลยครับบลูทูธ อะไรพร้อมหมด USB AUX HDMI มีทุกอย่าง แล้วก็แอร์เป็นแบบปรับอัตโนมัติแล้วนะครับนี่ไม่ต้องหมุนแล้วนะครับปรับอัตโนมัติอุณหภูมิปรับอัตโนมัติได้เลย แล้วก็เป็นแบบกุญแจแบบ push start smart keyless นี่ เราไม่ต้องไปไขแล้วยุคนี้ กดปุ่มสตาร์ทได้เลย เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้เลยครับ แล้วก็จะมีฝั่งนี้ก็จะมีปุ่ม Econ Mode คือปุ่ม ประหยัดพลังงานนะครับใช้ไปเนี่ยมันจะถ้าเรากดไปเนี่ยมัน จะ ประหยัดน้ำมัน นิดหนึ่งเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งอะ แต่ว่าการขับขี่อาจจะ ช้าลงนิดหนึ่ง แต่ไม่มีผลอะไร แล้วก็มีระบบการลื่นไถลเวลาฝนตก แล้วก็คันนี้รถปี 2017 นะครับเลขไมล์วิ่งไปเพียง 124,000 โล ถือว่าปกติครับไม่เยอะไม่น้อยปานกลาง นี่ครับแล้วก็ สมุด book service มีครบนะครับอันนี้ book service มีครบ อุปกรณ์ผมถือว่าครบจบเลย ไปเดี๋ยวดูด้านหลังกันหน่อยว่ากว้างไหม โอ้โห ด้านหลังนี่พูดได้ว่ากว้างจริงๆผมนั่งสบายเลย ดูครับขาเหลือเนี่ย นั่งสบายเลย นั่งขาเหลือๆเลยครับ เดินทางไกลไม่ต้องกลัวเมื่อยนั่งขาเหลือๆเลย หรือสำหรับบางคน ที่บอกว่าไม่อยากได้รถกระบะอยากได้รถเก๋ง แต่ต้องใช้ทำงานบ้างขนของบ้างอันนี้ผมพาดูด้านหลังว่า พื้นที่สำหรับเก็บสัมภาระเนี่ย เยอะแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกัน นี่เลยครับ ดูพื้นที่สำหรับเก็บสัมภาระ แล้วพอถึงเวลาเราพับเบาะไป นี่ครับ เมื่อพับเบาะไปโอ้โห เท่ากับ หลังกระบะ4ประตูคันหนึ่งเลยอะ แต่ว่าติดแอร์ให้เลยมีแอร์พร้อม นี่เลยครับมีแอร์พร้อมโอ้โห ถือว่ากว้าง แล้วก็
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันครับ นี่รถเป็นรถเดิมๆไม่เคยตกแต่งไม่เคยแกะห้องเครื่อง ใดๆทั้งสิ้นดูน็อตได้เลยครับน็อตผมเดิม น็อตผมเดิมเลยครับไม่เคยมีไม่เคยไขเลยนี่ น็อตผมเดิมเลยครับดูครับโอ้โห แล้วก็ ท้ายสุดนี้ เจ้าแจ๊สคันนี้นะครับ เสนอราคาไว้ที่ 595,000 บาท ประวัติดีฟรีดาว เริ่มต้นผ่อนที่ 10,000 บาทนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนแล้วมันไม่มีแล้วป้ายแดงอะ ถ้าคุณอยากเป็นตำนานคุณต้องมาซื้อคันนี้ที่บอยรถบ้านเท่านั้น ครับวันนี้ก็เดี๋ยวฝาก YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรี เพจบอยรถบ้านสำนักงานใหญ่ เพจบอยรถบ้านชะอำเพจบอยรถบ้านหัวหินแล้วก็เพจบอยรถบ้านราชบุรีไว้ด้วยครับแล้วก็เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรกับไลน์ผมไว้ให้ด้านบนเผื่อว่ามีใครสนใจเจ้าคันนี้ก็ติดต่อได้เลยวันนี้ก็สวัสดีครับ